ทีนี้พูดถึงเรื่องคุณชัยชนะเนี่ยนักข่าวเจอคุณจุรินทร์วันนี้ก็ถามประเด็นนี้หลายเรื่องเลยทีเดียวครับ
ใช่ครับ ซึ่งคุณจุรินทร์เนี่ยนะฮะก็บอกกับนักข่าวว่าคือนายชัยชนะเนี่ยก็ขอโทษมหาวิทยาลัยทักษิณต่อสาธารณชนแล้ว แล้วก็วันนี้จะไปเข้าพบอธิการบดีเพื่อขอโทษอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะยุติได้ เพราะนายชัยชนะก็พูดแล้วชัดแล้วว่าไม่มีเจตนาจะไปด้อยค่ามหาวิทยาลัยทักษิณแต่อย่างใด พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสนับสนุนมหาวิทยาลัยเนี่ยทุกมหาวิทยาลัยเสมอมาเราเป็นรัฐมนตรีในกระทรวงศึกษาธิการมาตั้งแต่สมัยในชวนหลีกภัยสมัยตนและมาถึงสมัยคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชเราสนับสนุนให้งบประมาณและทุกเรื่องในทุกมหาวิทยาลัยเราเนี่ยทำเต็มกำลังความสามารถฉะนั้นไม่มีการไปด้อยค่าทุกมหาวิทยาลัยในประเทศไทยลองฟังที่คุณจุรินทร์พูดดูฮะ
ไม่กระทบครับ เพราะว่าท่านชัยชนะเดชเดโชท่านก็ออกมาพูดชัดเจนแล้วว่าท่านไม่ได้มีเจตนา แล้วก็ได้ขอโทษนะครับมหาวิทยาลัยทักษิณต่อสาธารณะแล้ว แล้วก็วันนี้ก็จะไปพบอธิการบดีนะครับ เพื่อที่จะ ขอโทษพูดง่ายๆ ผมคิดว่าเรื่องก็น่าจะยุติได้นะครับเพราะว่า ท่านพูดชัดว่าท่านไม่ได้มีเจตนาที่จะไปด้อยค่า มหาลัยทักษิณแต่อย่าง
คุณจุรินทร์ก็จะพูดคล้ายๆกับผู้บริหารพรรคเมื่อวานด้วยที่ให้ความคิดเห็นว่าไม่ได้มีเจตนาหรอกนะครับ
ครับ
นักข่าวก็ถามอีกนิดนึงนะฮะว่าต่อไปนี้จะมีการกำชับเรื่องการปราศัยอะไรเป็นพิเศษหรือไม่นายจุรินทร์ก็บอกว่าทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าต้องพูดอะไรแค่ไหนอย่างไร
นี่ฮะ คือคุณจุรินทร์นั้นก็บอกนะครับว่าวันนี้คุณชัยชนะเนี่ยจะไปขอขมาอธิการบดีนะครับของมหาวิทยาลัยทักษิณและวันนี้เนี่ย
ครับ